แหล่งข้าวพันธุ์ดี คนมีน้ำใจ เรือไฟตะการตา นำหน้าประชาธิปไตย รวมใจไทยโพนสวรรค์ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนุสราแข็งแรง เป็นคุณครูที่โรงเรียนบ้านโพนบก
และดิฉัน นางสาวจิตรานุช นนทศรี คุณครูโรงเรียนบ้านโพนบกเช่นกันค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่แดนดิน ถิ่นธรรมะอารยธรรมสี่ชนเผ่า
ข้าวเม่าหวานหอม ล้อมรอบด้วยธรรมชาติและพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
อำเภอโพนสวรรค์ แต่ก่อนอยู่ในการปกครองของอำเภอท่าอุเทน และได้แยกการปกครองออกมาเป็นกิ่งอำเภอโพนสวรรค์ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จากนั้นได้ถูกยกให้เป็นอำเภอโพนสวรรค์ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นมา และมีเขตปกครองทั้งสิ้น เจ็ด ตำบล สี่ชนเผ่าคือ เผ่าโซ่ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ที่ตำบลโพนจาน และตำบลนาขมิ้น เผ่าย้อ จะอาศัยอยู่ในเขตตำบลโพนสวรรค์ ตำบลโพนจาน ตำบลนาขมิ้นเป็นบางหมู่บ้าน ตำบลนาใน ตำบลบ้านค้อ และตำบลนาหัวบ่อ เผ่ากะเลิง อาศัยอยู่ที่ตำบลโพนบก ตำบลโพนจาน ส่วนในเผ่าลาวอีสาน จะอาศัยอยู่ในเขตตำบลโพนบกบางหมู่บ้าน อำเภอโพนสวรรค์ได้ถูกขนานนามว่าเป็นเมืองแห่งพระธาตุ โดยมีพระธาตุจำปาที่เก่าแก่ที่สุด อายุร้อยกว่าปี นอกจากนั้นยังมีพระธาตุโพนสวรรค์ พระธาตุเกศแก้วจุฬามี พระธาตุนาเต่า และมีข้าวเม่าหวานหอมที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของอำเภอ ที่บ้านนาล้อม บ้านหนองผักตบ และบ้านนาหัวบ่อ อำเภอโพนสวรรค์ นอกจากจะเป็นเมืองแห่งพระธาตุแล้ว ชาวอำเภอโพนสวรรค์ยังดำรงชีวิตอันเรียบง่าย มีความหลากหลายในวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอาทิเช่น งานบุญนมัสการองค์พระธาตุทั้งสี่ และที่โดดเด่นคือ การแสดงรำโซ่ทั่งบั้งของชนเผ่าโซ่ ด้วยความเรียบง่ายของชาวโพนสวรรค์ทำให้เกิดความรักใคร่สามัคคี จะเห็นได้จากงานประจำปีคือ ประเพณีไหลเรือไฟ ชาวอำเภอโพนสวรรค์จะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างสรรค์เรือไฟ สุดยิ่งใหญ่ตระการตา ประจักษ์ต่อสายตาของผู้คนที่มาเที่ยวงานไหลเรือไฟ
ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวประวัติศาสตร์ ท้องถิ่นของอำเภอโพนสวรรค์เรานะคะ
เราสองคนเป็นตัวแทนชาวอำเภอโพนสวรรค์ ขอเชิญทุกท่านนะคะ มาเที่ยวอำเภอโพนสวรรค์กันเยอะๆนะคะ